รถเข็นเกรียงไกรก้าวหน้า อึดทนดี ใช้วัสดุเหล็กเกรด A ทุกชิ้น กระบะไล่ขอบแข็งแรง กระบะรถไล่ทั้งใบเพื่อความแข็งแรง ไม่อาร์ต ไม่แต้ม โครงสร้างใช้เหล็กใหม่เกรด A เชื่อมรอบคัน ผ่านกรรมวิธีทำสีพ่นอบในอุณหภูมิกว่า 200 องศา เพื่องานที่แห้ง สวยงาม รถเข็นปูนล้อเดี่ยวเขียว ล้อ PVC 12 รถเข็นล้อเดี่ยวเหลืองอย่างหนา ล้อ 12 แม็ก ความจุ 60 ลิตร รถเข็นปูนล้อเดี่ยวส้มหนาพิเศษ ล้อ 12 แม็ก รถเข็นปูนล้อเดี่ยวม่วง ล้อ 12 แม็ก รถเข็นปูนจัมโบ้หนาพิเศษ ล้อลม 12 อย่างดี รถเข็น 3 ล้อ รถเข็น 2 ล้อทางแคบหนาพิเศษ เข็นของหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม บริการหลังการขายชำรุดเสียหาย เคลมงานให้ตลอดจากประสบการณ์กว่า 10 ปี สินค้าจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง รถเข็นราคาถูกไว้ใจเรา คุณภาพคุ้มราคา โทร 098 285 9909 และ 098 441 4791 Line ID KKY 909